เอ สามสองศูนย์ค่ะ ตั้งไว้ที่บ้านนะคะ เรียกเงินเรียกทรัพย์ค่ะ สีแดงเป็นมงคลค่ะ สำหรับใครที่ชอบเดินทางบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอร์เอเชียของเรามีบริการจำหน่ายของที่ระลึกบนเครื่องบินแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราขอนำเสนอค่ะ มิสทีนค่ะ แท่งนี้นะคะ เป็นแท่งที่ขายดีมากเลยค่ะ ภายในแท่งนี้นะคะ สามารถพกไว้ได้ทุกที่เลยค่ะ สวยครบจบในแท่งเดียวกัน ว่าจะเป็นกรีดตานะคะ หรือว่าทาปาก หรือว่าจะเป็นเขียนคิ้วค่ะ วันนี้โปรโมชั่นของเราหนึ่งแถมหนึ่งค่ะ เรามาดูชิ้นต่อไปนะคะ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ถ้าขึ้นเครื่องบินแอร์เอเชียนะคะ เป็น rare item ค่ะ สิ่งนี้นะคะ เครื่องบินโมเดล เอ สามสองศูนย์ ค่ะ รุ่นนี้นะคะ ตั้งไว้ที่บ้านนะคะ เรียกเงินเรียกทรัพย์นะคะ เล่นหุ้นเล่นคริปโตพุ่งเขียวพอร์ตเขียวเลยค่ะ แบบว่าเป็นอันนี้ดีคะ จะเป็นกระเป๋านะคะอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ อันนี้สามารถใส่ของที่จะเป็นพวกสายชาร์จ หรือว่าเมาส์ หรือว่าจะเป็น ยู เอส บี นะคะ ครบจบในกระเป๋าสะดวกสบายมากเลยค่ะ
อ่าต่อไปอ่านี่มาโทษนะต่อไปนะคะแล้วสำหรับน้องๆหนูๆนะคะ ก็เราก็มีสินค้าสำหรับน้องๆหนูๆเนี่ยเพียบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนี่นะคะจะเป็นเสื้อเอ่ออนาคตนักบิน อนาคตแอร์โฮสเตสตัวน้อยๆนะคะ เราก็จะมีเป็นแบบ bodysuit แบบนี้เลยเนื้อผ้าเนี่ยนิ่มไม่ระคายเคืองผิวลูกหลานของคุณคุณแน่นอนเลยนะคะ แล้วก็จะยังมีเป็นดินสอนะคะ แล้วก็มี magnet ติดตู้เย็น แล้วก็มี puzzle ด้วยตัวต่อ เสริมทักษะเสริมสติปัญญาของลูกๆหลานๆเลยนะคะ ดินสอวันนี้ขายหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่ามันขายดีมากจริงๆเลยนะคะ เพราะว่าราคาแค่ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองได้เลยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ สามารถถอดหัวออกมาเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ จะเป็นดินสอเหลาแบบนี้เลย มีมีตุ๊กตาน่ารักน่ารักอยู่ด้านบนนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัว puzzle ที่บอกไปเมื่อกี้นะคะ ตัวต่อมาเป็น
เป็นโมเดล
เป็นโมเดลน่ารักน่ารักเลย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นติดตู้เย็นนะคะ มาถึงหกชิ้นเลย
เสื้อนะ
ต่อไปนะคะ
ค่ะ แล้วก็ยังมีนะคะ Limited Edition นะคะ วันนี้จะเป็นเซ็ตหมวกนะคะ แล้วก็เสื้อโปโลค่ะ ถ้าใส่สบายมากเลยค่ะ ใส่ขึ้นเครื่อง แอร์เอเชีย หรือว่าไปเที่ยวนะคะ สวยมากดูดีค่ะ ผ้าดีมากเลยค่ะ ลองจับดูค่ะ
ใช่หมวกก็จะมีสองสี
สีไม่ซีด ใช่ มีให้เลือกทุกไซส์นะคะ ว่าจะเป็น S M L ค่ะ สามารถเรียกลูกเรือสาวสวยของเราได้ตลอดทั้ง flight เลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ขึ้นเครื่อง แอร์เอเชีย มานะคะ ดูเมนูหน้าที่นั่งของท่านแล้วแบบลองเช็คอัปเดตดูนะคะ ว่าวันนี้มีอะไรขายบ้างเผื่อเป็นประโยชน์หรือว่าซื้อเป็นของขวัญของฝากให้คนที่เรารักก็ได้นะคะ สวัสดีค่ะแอร์เอเชียของเราวันนี้มีสินค้าเพิ่มเติมมากมายนะคะ เป็นสินค้าเฉพาะเครื่องแอร์เอเชียเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเราขอนำเสนอเซตเดินเข้าป่าค่ะ หรือว่าจะตั้งแคมป์ก็ได้นะคะดูจากหมวกแล้วนะคะ เป็นทรงที่กันแดดรอบด้านนะคะ กันแดดเวลาตกปลาก้มๆเงยๆนะคะ เหงื่อไม่ตกค่ะ พร้อมทั้งแมสค่ะ เข้าเซตกันเลยนะคะ อีกทั้งยังมีกระเป๋ากันน้ำค่ะตัวนี้นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะ เวลาไปแคมป์โดนฝนหรือว่าอะไรก็ตามตัวนี้จะกันน้ำค่ะ กันอุปกรณ์ใส่ iPad เครื่องเล็กได้นะคะ อันนี้ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ ตัวนี้ขายดีที่สุดเลยค่ะ ขายหมดทุกไฟเลย ต่อมานะคะ
อ่ะ
เวลา
อันนี้เป๊ะเวอร์ค่ะ
เวลาคอแห้งนะคะ เราก็จิบน้ำไปด้วยนะคะ เข้าเซตเลยค่ะ ใครมองมาก็รู้สึก
สามร้อยห้าสิบบาท
สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะมันยืดได้ค่ะ
มันยืดได้นะ
อ่า ปรับขนาดได้ค่ะ ไม่กินพื้นที่ด้วยตัวนี้เป็นตัวที่แอร์เอเชียคิดมาได้ไอเดียดีสุดๆค่ะ
วัสดุ วัสดุแบบเป๊ะมากดีมากเป็นซิลิโคนนะคะ
ใช่เป็นมิตรค่ะ
เป็นซิลิโคนที่
เป็น food grade
ใช่ถูกต้องค่ะสามารถ
ปลอดภัยค่ะ สามารถดื่มจากตัวนี้ได้เลยค่ะ
ไม่ใช่เอาอะไรอีกกระเป๋า
ต่อไปนะคะ
ขอไปเนี้ย
อ่า ตัวนี้ค่ะ เป็นกระเป๋าที่พกพาง่ายสะดวกสุดๆค่ะ ราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวน้องแอร์จะแกะให้ดูนะคะ รุ่นนี้ก็ขายดีเช่นกันค่ะ นี่ค่ะ
นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขออนุญาตซูมภาพนายแบบหล่อๆที่เขากำลังใส่อยู่นะคะ นี่คือนายแบบใส่ครบเซตเลยเนาะ
อะไรนะ
ก็จะมี
อ๋อ
ก็จะมีแมสนะคะ มีหมวก
โอ๊ย
นายแบบก็สะพายกระเป๋านี้นะคะ แล้วก็ขวดน้ำเห็นไหมคะ แบบมันเท่มาก คือผู้หญิงก็ใส่ได้ ผู้ชายก็ใส่ดีนะคะคือปังมากต้องมีเลยนะสำหรับเซตนี้นะคะ
นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลย ใส่ของจุกจิกได้เยอะทำประโยชน์เยอะมากค่ะอันนี้
โชว์ และนอกจากนี้นะคะ มันก็จะยังมีแมสลายน่ารักน่ารักด้วยสำหรับใครที่เอ่อรู้สึกว่าแมสสีดำไม่อยากได้อยากได้ลายน่ารัก
อ๋อ
อยากได้ลายเครื่องบิน
แบบคิกขู่มั่งวันนี้
ต้องอยากได้แบบ special สำหรับแอร์เอเชียนะคะ
เรามีเลยนะแอร์เอเชียเรา
ใช่เราก็ต้องมีลายเครื่องบินของ แอร์เอเชียนั่นเอง
อ่าแฟนพันธุ์แท้แอร์เอเชียนะคะ
มีสองลาย ถูกต้องค่ะ อันนี้สายปรับระดับได้ด้วยนะ แล้วก็สะท้อนน้ำนะคะ ก็คือสามารถป้องกันไวรัสต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะ
อ่าเดินมารู้เลยนะคะเพิ่งเพื่อนแอร์เอเชียมาต้องมี
ถูกต้อง สำหรับอันนี้เนี่ยมีสายคล้องคอด้วยนะ ก็คือแบบ
อ่า เวลาจะกินข้าว
ถ้าถอดถูกต้องถอดกินข้าวกินน้ำก็คือสามารถถอดได้เลย
อืม
ไม่ต้องเอาแมสไปวางที่ไหน
ไม่ต้องเหน็บไม่ต้องอะไรสะอาด
ถูกไม่ต้องไปเปื้อนที่ไหนเลยนะคะ อันนี้ก็คือ่น่ารักมากๆแถมราคาน่ารักด้วยนะคะ
ใช ใจ
ต้องซื้อเหมือนเหมือนกันนะคะ
ต้องมีนะคะ ค่ะ อันนี้ค่ะ สินค้าตัวนี้นะคะ
อ๋อสินค้าตัวนี้ต้องแนะนำเลยค่ะมิ้นรู้จักเป็นอย่างดี
อ๋อ
ใช่ไหม
สินค้าตัวนี้ค่ะ เหมาะสำหรับคนที่ใส่รองเท้าผ้าใบค่ะ เพราะว่าตัวนี้จะลดกลิ่นอับกลิ่นเหงื่อจากที่เราไปเดินเที่ยวมาทั้งวันนะคะ สอดตัวนี้นะคะเข้าไปในรองเท้าของท่านนะคะ และทุกอย่างจะสะอาดกลิ่นไม่มี เราสามารถใส่ซ้ำรองเท้าได้กี่รอบก็ได้ไปเดินโดนฝนโดนอะไรมา ใส่ตัวนี้เข้าไปค่ะ จบทุกปัญหาคลี่คลายค่ะสำหรับคนที่มีกลิ่นเท้านะคะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีเลยค่ะ ตัวนี้ราคา
ตัวนี้ราคา
สี่ร้อยประมาณสี่ร้อย
นะคะ
อ่ะ
เมนูหาย
เมนูหาย นี่ไงพี่เจเจลสี่ร้อยเก้าสิบบาท
สี่ร้อยเก้าสิบ
เหลือเก้าสิบบาท
ราคาเพียง สี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะนี่ใส่แบบนี้เลยใส่เข้าไปแล้วก็เสียบปลั๊กไว้นะคะแล้วมันก็จะทำงานของมันโดยอัตโนมัติเลยถูกต้องฆ่าเชื้อไวรัสต่างๆแบคทีเรียนะคะกลิ่นอับต่างๆมันก็จะหายไป
ใช่ ฆ่าเชื้อค่ะ ลดกลิ่นอับ รองเท้าจะแห้งเหมือนเดิมใช่
ใช่ค่ะ
อย่าลืมนะคะ ขึ้นมาเครื่องแอร์เอเชียนะคะ เรียกหาน้องแอร์ได้เลยนะคะ ใครต้องการตัวช่วยดีๆสำหรับการใช้ชีวิตประจำวันของผู้โดยสารนะคะ เรามีครบทุกอย่างให้ท่านเลือกเลยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณนะคะ แล้วเจอกันบนไฟนะคะ See you.